พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
บทละครนอกเรื่องสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสัง บทละครนอกเรื่องสังข์ทอง เดิมเป็นนิทานที่อยู่ในปัญญาสชาดก และนำมาแต่งเป็นบทละครเพื่อใช้เล่นละครนอกตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระราชนิพนธ์บทละครนอกเรื่องสังข์ทองขึ้นใหม่เพื่อใช้เล่นละครนอกของหลวง เนื้อเรื่องย่อของบทละครนอกเรื่องสังข์ทองก่อนถึงตอนกำเนิดพระสัง ท้าวยศวิมลเป็นกษัตริย์ครองเมืองยศวิมล มีพระมเหสีสองพระองค์ คือนางจันเทวีและนางจันทาเทวี แต่ไม่มีพระโอรส พระองค์จึงบำเพ็ญศีลบนบานเทพไทยเพื่อขอพระโอรส หลังจากนั้นไม่นานทรงพระสุบินว่าพระองค์ฉวยพระอาทิตย์ไว้ได้ในพระหัตถ์ขวา ส่วนพระหัตถ์ซ้ายคว้าได้ดาว โหรทำนายว่าพระมเหสีทั้งสองพระองค์จะทรงมีครรภ์ นางจันเทวีพระมเหสีฝ่ายขวาจะให้กำเนิดพระโอรสผู้มีบุญญาธิการ ส่วนนางจันทาเทวีพระมเหสีฝ่ายซ้ายจะให้กำเนิดพระธิดา ต่อมานางจันเทวีประสูติพระโอรส แต่เป็นหอยสังเนื่องจากกรรมเก่า นางจันทาเทวีทรงมีจิตริษยาจึงติดสินบนโหรให้ทำนายว่าเป็นกาลกินีต่อบ้านเมือง ท้าวยศวิมลทรงหลงเชื่อจึงขับไล่นางจันเทวีและหอยสังออกจากเมือง บทละครนอกเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสัง แสดงให้เห็นถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกไม่ว่าลูกจะเกิดมาเป็นเช่นไรก็ย่อมเป็นที่รักดั่งดวงใจของแม่เสมอ นอกจากนั้นยังแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีของพระสังที่รู้จักช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของมารดาเท่าที่จะทำได้ทั้งที่ยังอยู่ในวัยเยาว์ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรประพฤติปฏิบัติตาม